พนักงานที่เข้ามาทำงานกับเราเนี่ยเขาเองเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของความเชื่อความเชื่อก็คือจินตนาการที่เขามององค์กรเป็นแบบนั้นมององค์กรเป็นแบบนี้ พนักงานมีความต้องการ ความต้องการคืออะไรครับค่าตอบแทนความต้องการด้านต่างๆ ผสมผสานกับความเชื่อและพนักงานก็จะเกิดความฝัน เช่นเดียวกับองค์กรครับ องค์กรเองเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนนี้เหมือนกันว่า เขาต้องการเอาพนักงานมาแก้ปัญหา มาลดปัญหาให้เขาช่วยในการสร้างและพัฒนาองค์กร เห็นไหมครับสองเส้นนี้มันไม่ตรงกันเลย มันเป็นตัว V ครับ มันมาจากตัว V เลยนะครับ แล้วเราทำยังไงให้สองเส้นมาตัดกัน สิ่งนี้ที่เราต้องทำเนี่ยเขาเลยบอกว่าต้องใช้คำว่า human management คือการบริหารประสิทธิภาพคน อันดับแรกเนี่ยคนงานมาทำงานกับเราเนี่ยเราเพียงแค่ต้องการผลงาน เราไม่ต้องการประสิทธิภาพหรอกครับทำให้เขาทำได้ทำอย่างนี้ได้ทำอย่างนี้ได้ตรงตามตรงนี้ได้ นี่คือประสิทธิผล พอได้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ตามที่เราต้องการได้ มันก็เลยจะต้องเกิดประสิทธิภาพ พอการเกิดประสิทธิภาพนี่แหละครับ องค์กรจะเริ่มมาใช้ในเรื่องของการสร้างมูลค่าของเขาแล้ว เราจะต้องมาทำอะไรครับ knowledge management การพัฒนาความรู้ การสร้างความรู้ การบริหารความรู้ ความสามารถของเขาทำให้เขารู้ครับ ตัวนี้ผมใช้คำว่า knowledge knowledge คือความรู้ทำให้เขารู้ รู้หลายเรื่อง รู้เรื่องอะไรครับ รู้ในตัวเขา รู้ในตัวองค์กร พอเราเห็นความสามารถมันเหมาะสำหรับการที่เราจะจับวางกับความสามารถเขาหรือเปล่า นี่คือการบริหารความสามารถอย่างที่ผมพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วเราก็จะเกิดการคัดกรองพนักงานออกมา การคัดกรองพนักงานเนี่ยจะมีการคัดกรองอยู่ 2 แบบ คัดออกกับควบคุมให้อยู่ในระบบ แล้วจะมีอีกบางคนที่ผ่านตะแกรงตัวนี้เป็นตะแกรงค่อนข้างถี่นะครับ จะมี attitude หรือความเชื่อที่จะนำไปสู่การสร้างองค์กรให้สู่ความสำเร็จได้ คนนั้นเขาจะคิดแบบองค์กร คิดแทนองค์กร และทำตัวเป็น share value กับองค์กร คือสร้างส่วนร่วมส่วนได้ส่วนเสียกับองค์กร พอตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำ KM ครั้งที่ 2 การทำ KM ครั้งที่2เนี่ยจะนำไปสู่การพัฒนาคน คือคนก็จะได้เกิดทักษะขึ้นมา เกิดความสามารถ เกิดความเชี่ยวชาญ เกิดความชำนาญในงานขึ้นมา และการที่เราได้คนเหล่านี้เข้ามา ผมเรียกสิ่งนี้ว่ามันจะเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายคือ Human Capital คือคนมีมูลค่าเพิ่มในองค์กร พอเราได้คนที่มีมูลค่าเพิ่มในองค์กร คนเหล่านี้จะเข้ามาสู่การควบคุมคน องค์กรจะประสบความสำเร็จอยู่ที่การสร้างมูลค่าเพิ่มในองค์กรครับ